การเล่นอะไรตัน ตันจ๋า
เนี่ยก่อนเลย
ไม่คือคือแบบว่ากูกลัวว่า จะไม่มีคนเล่น smoke ไงไอ้เหี้ย
กูเล่น Cypher อยู่แล้ว
แล้วมึงถามถามกูว่าเลือกเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงเลือกก่อนถ้าถ้ามึงไม่เลือกกูก็จะเลือก
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็มันไม่มีใครเล่น smoke อ่ะไอ้เหี้ยกูเล่น smoke อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นลุกกดเลสมามึงคิดว่ามึงมึงคิดว่าตานี้จะแพ้หรือชนะ ชัวร์ป้าแพ้
อ่ะนะ
<laughs> ความรู้สึกกูมันบอกเลยว่าแบบ
มันอาจจะเก่งก็ได้
เลสเอากดเลสมามันแบบ ก็มันโดน nerf อะจะไหวเหรอวะ มาตัน เราก็เราก็ต้องเล่นสองคนเหมือนเดิม
ว่า
แล้วก็จะลงไปด้วยกันสองคนเหมือนเดิม เอเหรอ
บี เอ บีไอ้เหี้ย
B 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 B
อ๋อนั่นน่ะ
เรียบร้อยไม่ได้ไม่ได้แพ้ในสัส กว่าจะตาย
Spike planted.
กูจะตายเอา
กูแพนกู defuse อะเอาดิ โอ้
One enemy remaining.
กูคู่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห
Last player standing.
ไปไอ้ โอ้ยแค่ยังกลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ไอ้เหี้ย เหยียดแม่
เอ บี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 
มึงพูดเอหลายรอบแล้วนะ
ไม่ทัน
Blind, blind when he in.
มันเข้าไปใน
อุ้ยจัดโอ้โห
site แล้วนะ low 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 เซโลเซโล one two o one two o
One enemy remaining.
nice เฮ
เฮ้ย้
ย
มัน หลายรอบแล้วนะกระแถบกูเนี่ย เป็นทุกตัวเลยนะหลายรอบแล้วนะ
That was cool.
You will not kill my ally.
แย่
แต่มึงดูตรงนั้นไปนะมันไม่เข้ากูแน่
Man.
ๆไอ้นั่นก็ได้โฮเยอะ ตัดกูช่วยมึงไม่ได้วะ แต่กูเอานี้ไปให้แทน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย รอดได้ไงวะ
กูช่วยมึงอยู่
โอ้ยร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเศษ
Bro, stay in mid.
ไม่จะเปลี่ยนอีก
Someone market in mid.
สวย
Spike down B.
กูกลัวหน้าเมนที่ไหนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
ดูหน้าเมย์ไปดูหน้าเมย์ไปเพื่อนดู market อยู่
ไม่เป็นไรมีแท็บ
One more marker I think.
แอบมีฮะ
ทำไมมาพร้อมกันเลยวะมาพร้อมกันเต็มหมดเลย
จะนำมาพร้อมเธอมาพร้อมเขาเลยอ่ะ
จริงเหรอเธอ
บูมา
ไอ้สัตว์ไม่เปลี่ยนเสียงฟูมาดิ
เอิร์ธมายดามาพร้อมกันสามคน
ไอ้สัตว์เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสียงฟูมาดิเร็ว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 ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าตาต่อไปเปลี่ยนเสียงฟูให้หน่อย
มาได้ได้กูจะไม่อยู่ market นะกูจะดัน mid นะ
พี่ดันทำไม
Here here. A.
ยังอีกยังอีกไปพริบดีถือว่าไปพริบดี
Raise low.
อุ้ยไอ้เจ็ดไม่จูกูเลย
Spike planted.
Oh no. Oh fucking no.
มีอีกมีอีกมีอีก
Fuck fuck man.
Behind you.
One enemy remaining.
Nice.
ตัวนี้ไม่รู้นะ
No info, no info.
แต่มันยิงกูในซ้ายล่าสุดอ่ะ
เอาดิเอาดิ
Shit.
อย่างน้อยโอเมนก็เลขหนึ่งสวยๆเว้ยก็ยังชั่ว
เฮ้ยนี่ skin นี้เลยนี่
ของกูเองอ่ะไอ้สันอยู่นี่
โอ้โหไอ้สุดสุดกูแล้ว three side three side
โดนกูเองอ่ะ
โอ้โหแม่งหนี main คู่เลย main คู่เลยโอ้ยไปว่ะ
เฮ้ยอะไร
แค่ยัง
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นนะ
เกินไปเฮียเลสอ่ะ
กูก็บอกแล้วไอ้สันบอกแพ้แน่นอนแพ้เหี้ย
Switching sides.
ดูด้วยมาใครอะดูด้วย
พูดไปก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะคิดไปก่อน
แล้วกูกูก็มีกล้องใช่ไหมสันกูก็รู้ว่าทุกตัวอยู่ตรงไหนของใครอันนี้แหละของที่ชอบเลย
โอ้ยไม่น่าไปเพื่อนไม่น่าไปแล้วมึงวางวิงแมนไปทำไมแล้วมึงไปทำไมไอ้บ้ามึงคิดอะไรอยู่
สันสองหนึ่งคัดไอ้สองห้าคัด
ไปหลังมาไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมที่เกโคแม่งเอาวิงแมนเข้าไปอ่ะมึงมึงบ้าหรือเปล่าเพื่อนตายไปสองคนแล้วยังจะเอาไปเข้าไปอีกเหี้ย
อะไรอีกถือเอง
แม่งเข้าแม่งแม่งไปไปทำไมอ่ะเอาเอาไปเอาบอมไป drop ให้เขาไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวดันแต่มีตัววอ
แม่งไอ้เหี้ยพูดบอลแล้ว
เฮ้ยออฟออฟมิดออฟมิดออฟมิด วันออฟมิด วันออฟเฮ้ย กูว่าอะไรเนี่ยมันต้องล็อกกูทางนี้ ไอ้ชั่ว สวย
Last player standing. One enemy remaining.
ก่อนก่อนก่อนโอพีโอพีโอพีตอนนี้โอพีสัตว์ค่อยๆเล่นได้
Uh, I can ping, I can ping. Just waiting. Post plan.
มันเปลี่ยนปืนละ
เปลี่ยนแล้ว เล่นเอาเด้อ วอ
Nice.
ทำไมไม่ถึงล็อกขวาเขาล็อกเงินวะ นี่ไงเล่นออฟไงตายหาไปดิงง
ก็เรียบร้อย มันไม่ได้กินมันเปลี่ยนปืนเลยนะ
ออมิด
โอ้โหคุยเหอะโทษโทษโทษ Two mid two mid two mid
อุ้ย ยังอยู่นี่ไอ้สัน
เออจะเข้ เลแม่งจังหวะดีจัด
มันแค่
One bullet.
เย้เข้
กะดิ้ง
ไอ้เหี้ย one tap จริงไอ้สัส
Match point.
กูไปต่อไม่เป็นเลยนะ
เลแม่งของจริงไอ้สัส
ดับกูมา กูบอกแล้วสันเชื่อยัง
เหี้ยกูโทษครับที่ผมดูถูกไปเยอะขอโทษครับ ไอ้เหี้ย
นี่เขาดูถูกไม่เอาทรงเลย
กูดูถูกไว้ก่อนเลยไอ้สัส
ทำไมกูไม่ติดตรงนั้นวะ No one pushing.
วอลปิดไปแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไปยิงวอลอย่างไป
Go away, go away, go away.
ไม่ต้องรีบดันกำลังจะพูดว่ามันมีตัวดักแน่
เวด้าเวด้าไอไซบี
Yeah, that that Omen bro.
อ่าให้กูโดน
Bro, man, why you too far, bro?
การ
Last player
เฮอร์รี่เลยเฮอร์รี่เลย
Nice try.
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ทุกล่าง smoke ไอ้สัส โทษเลย
Where? Plant, plant.
ไม่นั้นเอ็กซีโอเมนไอ้ตาไอ้ตันอยู่ขวามือนะไอโอเมนอะ
ไอซี
มันลงไปแล้วเพื่อนเอาไว้ตันจังหวะนี้
One enemy remaining.
สวย
Inside.
ลาสมันลงลาสมันลง
กดซะหน่อยอะกดซะหน่อยกดซะหน่อย
จี จี
G G.
Attackers win.
สวยว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยเอาจริงปะ
Thank you guys.
You.
ไอ้ย่า
ไม่ได้ทำเชี่ยอะไร
เป็นไงล่ะสุดยอดอะเลสกูมันเก่งเกินดูถูกกว่าเยอะไง <laughs>
ไอ้ที่นี่เขาดูถูกอย่างเดียวเลย
ไปแล้วมึงวางวิงแมนไปทำไมแล้วมึงไปทำไมอีบ้า
โอ้ยมั่ว อย่างนี้สิมั่ว